สวัสดีค่ะ กระซิบบอกเราแนะนำรถกระบะมือสองให้ทุกท่านได้ชมนะคะ คันนี้เป็นเชื้อเพลิงเบนซินนะคะ ทุกท่าน ท่านใดหาเชื้อเพลิงเบนซินไปใช้กันอยู่นะคะ คันนี้เป็นรถกระบะเชื้อเพลิงเบนซินค่ะ Toyota Vigo นะคะ สองจุดเจ็ด ตัว G vvti Auto ปี ศูนย์แปด ราคา หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ เครื่องดีน้ำไม่ดันนะคะ ติด LPG มาด้วยค่ะ หน้าตาเดิม สีสันสวยพอได้ ภายในสะอาดนะคะ กระจกเป็นไฟฟ้าค่ะ แอร์เย็นเพลงเพราะช่วงล่างแน่น เกียร์เฟืองท้ายใช้งานได้ปกตินะคะ ขับขี่ได้สบายค่ะ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เอกสารพร้อมโอนเลยด้วย ท่านใดสนใจนะคะ ท่านสามารถติดต่อเข้าไปดูรถไปชมตัวจริงกันได้นะคะ ติดต่อนัดหมายโดยตรง ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ ติดต่อผู้ขายโดยตรงนะคะ และเดินทางไปดูด้วยตนเองก่อนตัดสินใจเพื่อประโยชน์ของท่าน แอดมินเพียงแนะนำเท่านั้นนะคะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ